กุ้งดอง แบบอร่อยมากนี่จ้ะ ใส่พริกตา นี่ ดูไข่มัน โอ้ย ดู มาแล้วจ้า สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับรีวิววะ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 เฮเฮรีวิววะเฮ วะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาอะไรรีวิวของแซ่บเฮ้ย ถึงเวลาของอะไร ปูไข่ดองจ้ะ
ปูไข่ดอง
เราจะมารีวิวปูไข่ดองกุ้งดองเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรยังไงแบบไหน มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง ได้กิน นี่อุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้เครื่องเคียงก็มีนะ มีงาจ้าแล้วก็พริกเอยกระเทียมเอยโอ้แบบห่อดีนะหลายชั้นเวอร์เป็นปูไข่ดองจ้า โอ้นี่โอ้มีกอด นี่คือแซลมอนดองจ้าดองน้ำปลา อุ๊ยมีอีก นี่จ้า กุ้งดองน้ำปลาจ้า อุ้ยดูดีมาก เดี๋ยวเราอะจะมาชิมรีวิวกันว่ารสชาติเขาจะดีไหม เดี๋ยวไปพบกัน มาแล้วจ้า3เมนูเด็ดดวงของร้านปูไข่ดอง by หม่อมเติม ที่นี่จะเป็น Delivery นะ LINE MAN กับโรบินฮูดนะ คือเขาส่งทั่วไทยเลย ถ้าแบบออกต่างจังหวัดเขาจะส่งแบบภายใน 36 ชั่วโมงถึงได้กิน เมนูแรกนะเป็นกุ้งเนี่ย ราคา 250 บาท มันจะมีประมาณ 18 ตัวนะ แล้วก็คือ 400 กรัม อันที่ 2 เลยเป็นปูไข่ดองอ่ะ มีทั้งดองน้ำปลาดองซีอิ๊วนะ ก็คือ 2 ตัวอย่างเงี้ย2ตัว 300 บาท ไซส์มันจะประมาณ 5-6 ตัวโลนะ ถือว่าใหญ่ อันที่3นะจ๊ะเป็นแซลมอนนะ แซลมอนนี่แบบเนี้ยจะตกที่ 250 กรัม 300 บาท นี่ถือว่าปังปัวมาก เดี๋ยวเราอ่ะจะแปะลิงก์ให้ทุกคนนะจ๊ะ อยู่ข้างล่างไปกดได้เลยว่าแบบสั่งยังไงแบบไหน อย่าลืมโรบินฮูดแล้วก็ LINE MAN มาดูมากินยังไงน่ากินมา Oh my god นี่นะกุ้ง กุ้งมาแล้วดูนี้ กุ้งดอง ก็ได้ผักนะ จะบอกว่ามีความหวานซีอิ๊วแบบอร่อยมากทำไมมันดูดีขนาดนี้ เค็มนัวกรุบโอ้ยได้กินพริกแล้วแบบดูดีโอ้ยเหมือนขึ้นสวรรค์จ้ะกินกุ้งดองต่ออะไร แซว มาแซวมาแซว นี่จ้ะ ใส่พริกจ้า นี่ ชิ้นใหญ่ มี80 ล้านชิ้นในนี้ ดูนี่จ้า คือ นี่มาจากญี่ปุ่นมาไกลมากอร่อยมีความดองได้พอดีเข้าเนื้อ ไม่ใช่ว่ามาไก่กะอะไรเล่นนะ ดีงามอร่อย อีกระปู มาดูอีกระปูกัน นี่จ้ะ นี่ ความปูนี่จิ้มน้ำจ้ำน้ำเข้าไป อุ้ย ดูไข่มันโอ้ยโอ้ยมีลูกทั้งหมด88 ล้านตัวอยู่ในนี้จ้ะ กินจ้ะ ดองถึงไส้ถึงพุง มีความมันของไข่ เฮ้ยอันนี้ดีมากแล้วก็กัดเข้าไปก็คือเนื้อเต็มปากนี่จ้ะเนื้อยังเยอะอยู่เลย ดู โอ้ยดี ดูไข่ดองใบบุญเติมโอ้ยเบอร์ อย่าลืมนะทุกคน ไปกินแซ่บโอ้ไม่ไหวแล้ว จบแล้วอิ่ม กุ้ง ปู และแซลมอน อย่าลืมกันนะจ๊ะ ดูข้างล่างจ้า ขึ้นมาให้แล้ว ตอนนี้ต้องไปแล้ว อิ่มมากไปนอนไปหลับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ ที่ช่อง indymeen จ้ะรายการรีวิว ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย